สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Apinews ในวันหยุดส่งท้ายปลายปีนะคะ ต้องบอกว่าเราเก็บสถิติของน้องกันเรื่อยๆเลยล่ะค่ะแหมนี่ถ้าเล่นเป็นเกมนะแต่ละด่านนี่มันมากนะคะ เก็บสถิติและเป็นผู้ชนะแบบ winner ไปเลยนะจ๊ะแบบสบายๆค่ะ ล่าสุด Forbes Korea นะคะหรือว่า Forbes ของเกาหลีค่ะเขาก็พูดถึงการที่ K-pop เนี่ยจะก้าวไปสู่ระดับโลกได้นะคะ ฟังแล้วชื่นใจค่ะ ถึงแม้จะยกตัวอย่างในหลายๆแบบนะคะ แต่ในแบบฉบับของลิซ่าที่เขาพูดถึงนั้น พูดได้คำเดียวค่ะว่าฉีกแหกทุกกฎที่เคยมีเลยนะคะ แหกกฎความเป็นเอเชียค่ะ เข้าสู่โกอินเตอร์ได้แบบว่าหลวยๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งน้องก็บอกแล้วว่าสวยไม่มีเหนื่อยจริงๆค่ะ เขาบอกว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะสำหรับไอดอล K-pop การเข้าสู่ชาร์ตบิลบอร์ดนั้น เหมือนฝันเลยค่ะทุกคน มันเป็นแค่ฝันเท่านั้นเอง เพราะว่ามันยากมากที่จะทำได้นะคะ มันท้าทายแล้วก็น้อยคนมากที่จะประสบความสำเร็จพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ อย่างมากทำได้ก็แค่ตีตลาดญี่ปุ่นแล้วก็จีนเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงล่ะ 2 อันหลังนี่ลิซ่าตีแบบสบายๆเลยนะคะ ญี่ปุ่นและจีน ซึ่งแน่นอนว่าน้องเนี่ยผ่านด่านมาแล้วสำหรับตลาดญี่ปุ่นและแม่จีน ซึ่งเขารักมากนะคะ ก็เลยไม่แปลกเลยค่ะ อย่างที่บอกถ้าเป็นเกมเนี่ยน้องก็แบบว่าตะลุยไปทีละด่านละด่านแบบนี้เลยนะ ยิ่งดูก็ยิ่งลุ้นนะคะ ซึ่งเขาก็ยังบอกอีกว่าความสำเร็จในปัจจุบันนะคะ เห็น K-pop เข้าสู่ชาร์ตบิลบอร์ดกันไม่หวั่นไม่ไหว เอาจริงๆคำว่าไม่หวั่นไม่ไหวเนี่ยมันก็เห็นหลักๆอยู่นะ พูดตรงๆเลยก็ต้องเป็นหนุ่ม BTS นะคะ กับน้องลิซ่าของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังมีสมาชิก Blackpink นะ ที่เข้าสู่บิลบอร์ดอ่ะเรียกได้ว่า K-pop ทั้งเกิร์ลกรุ๊ปแล้วก็บอยแบนด์2วงนี้เป็นวงดังระดับโลก ก็นำเพลงตัวเองเข้าสู่ชาร์ตบิลบอร์ดเหมือนจะง่ายนะ ออกเพลงมาก็ติดอะไรประมาณนั้นนะคะทำให้ค่ายต่างๆเอเจนซี่ต่างๆมีความหวังค่ะว่าแบบเอ้าอย่างนี้ตลาดโลกไม่น่าจะยากแล้วหรือเปล่าก็พยายามทำการตลาดกันแบบเต็มที่นะคะ และในจังหวะที่พีคสุดๆเลยนะคะเรียกว่า อาจจะเป็นด่านยากเลยก็ว่าได้นะทุกคนเคยเล่นเกมใช่ไหมแล้วมันจะมีด่านหนึ่งที่เราแบบตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งๆที่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นหลุมก็ยังกระโดดลงไปอะไรประมาณนั้นช่วงนี้ก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าค่ะเพลง Money เข้าสู่ชาร์ต Billboard Hot 100 นะคะ Billboard Hot 100 ค่ะเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเพราะว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ และมันไม่ใช่แค่ Money ค่ะแต่ว่า ลูกสาวของเราเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคลอดออกมา 2 เพลงด้วยกันนะคะ Lalisa กับ Money ก็เรียกได้ว่าเหมาหมดค่ะติดบิลบอร์ดทั้งหมดเลยนะคะ คราวนี้เขาก็เลยมองอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเทคนิคที่จะประสบความสำเร็จได้ก็คือเสน่ห์ของบรรดาศิลปินต่างชาติหรือเปล่าเป็นวงเกาหลีอะเนาะแต่ว่าดึงศิลปินต่างชาติในเอเชียอาจจะเป็นประเทศนู้นประเทศนี้เข้ามาร่วมแจมที่เราเห็นบ่อยๆก็จะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็มีไทยนี่แหละที่แบบฮอตมากเพราะว่าถ้าได้ไทยไปเนี่ยขายดีมากนะคะ ซึ่งเขายังบอกอีกนะคะว่าการมีสมาชิกเป็นประเทศอื่นๆก็ช่วยเบิกทางเนาะอันนี้เราก็พอจะเดาได้นะคะว่าอย่างของเราที่มีสถิติล่าสุดเขาก็บอกว่าเราเนี่ยประเทศไทยเนาะสนับสนุนดูน้องลิซ่ามากที่สุดจากผลโหวตนู่นนี่นั้นนะคะก็แน่นอนแหละเนาะไทยก็เชียร์ไทยนะคะคราวนี้เขาบอกว่าอย่างการที่ GOT7 มีน้องแบมแบมเนี่ยก็ช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างเหมือนกันนะคะคือต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ย ระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีปัญหานะเขาเรียกว่ามีขัดขากันในบางเรื่องบางราวถ้าเกิดว่าใช้สมาชิกของเกาหลีล้วนๆเนี่ยจะตีเข้าไปมันก็ยากนะคะการมีสมาชิกประเทศอื่นๆขึ้นมามันก็เป็นตัวเลือกให้กับประเทศ อื่นๆอีกงงไหมอย่างเช่นจีนนี่สำคัญมากนะคะต้องตีตลาดให้ได้คราวนี้ค่ะจีนเขาก็อาจจะเลือกรับสมาชิกจากประเทศอื่นๆได้อย่างไม่ตะขิดตะขวงใจนะคะอย่างที่เห็นว่าสมาชิกชาวไทยในวงเกาหลีเนี่ยประสบความสำเร็จในจีนมากๆเลยนะ แล้วเขาก็บอกว่าอย่างน้องแบมแบมเนี่ยก็เป็นตัวอย่างความสำเร็จอีกคนนึงที่ช่วยทำให้ทุกอย่างมันแบบ smooth คลี่คลายแล้วก็ช่วยทำให้การติดตามวงของเกาหลีเนี่ยดูแบบประสบความสำเร็จด้วยนะคะด้วยการมีแบบตัวแทนต่างชาติแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกเลยว่าอย่างลิซ่าเนี่ยก็มาเป็นอีกความหวังใหม่เลยนะคะเพราะอย่าลืมว่าอย่างสมาชิก7หนุ่มของอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเขาไปกันด้วยพลังทั้ง7เลยนะคะแต่ว่าสำหรับลิซ่าเนี่ยรอบนี้เนี่ยน้องก็พิสูจน์แล้วว่าโอเคน้องมาเดี่ยวน้องไม่ได้มาวงนั่นแสดงว่าพลังของน้องคนเดียวเนี่ยโอ้โห superwoman เลยนะคะ คือคนเนี่ยเขาเรียกว่ารักแล้วก็สนับสนุนในตัวลิสจริงๆแหละเขาเรียกว่าถ้าเลือกตั้งก็ได้คะแนนเต็มอ่ะไม่มีผิดโผเลยนะคะเพราะไม่รู้จะโกงกันช่องทางไหนถึงแม้บางที่อาจจะแบบว่าปฏิเสธความสำเร็จนี้แต่ท้ายที่สุดค่ะมันเป็นการเลือกตั้งจากคนทั่วโลกนะคะพอจับคะแนนขึ้นมาเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดเลยว่าทิ้งห่างจริงๆแล้วก็เรียกว่าติดทุกชาร์ตอยู่บนสตรีมมิ่งนะหลักร้อยล้านทั้งหมดเลยนะคะยิ่งบน TikTok ไม่ต้องพูดถึงค่ะเป็นพันๆล้านกันแล้วกับการเอาเพลงน้องไปเล่นนะคะนี่ก็เลยเป็นอีกแค่ตัวอย่างความสำเร็จที่จะเอามาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหมันยิ่งใหญ่จริงๆเพราะแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่ฝันเลยแล้วก็ สำหรับเกาหลีเองเขาก็อาจจะมีอำนาจที่จะไปสู่ตลาดอินเตอร์มากกว่าเราด้วยซ้ำแต่น้องเราเนี่ยเรียกว่าเป็นคนไทยที่เข้าไปนะคะแล้วก็แหกทุกกฎอย่างที่บอกมันเลยเรียกว่าเป็นที่สุดของที่สุดของที่สุดของความสำเร็จก็ว่าได้นะคะใครจะบอกว่าอวยเนี่ยคืออวยมากขนาดนี้ไม่ได้นะคะถ้าไม่มีที่มาไม่มีหลักฐานไม่มีภาพให้เห็นแบบนี้ไม่มีข่าวที่ตีไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นลืมคำว่าอวยไปได้เลยนะคะเพราะมันเกินกว่าอวยไปมากเพราะมันคือหลักฐานความจริงที่เห็นกันตามตาเลยกับความสำเร็จของน้องลิซ่าแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเล่นเกมก็คือเข้าสู่ด่านสุดท้ายไปแล้วค่ะสำหรับปี 2021 นะคะค่าตัวบอสตายห่ากันไปเลยค่ะ <laughs> ตัวบอสในที่นี้ก็อาจจะเหมือนแอนตี้หรือว่าคนที่แบบไม่ยอมรับหรือคนที่เหยียดเชื้อชาติก็ได้นะคะขอโทษจริงๆแอดพูดไม่สุภาพออกไปหรือเปล่าเมื่อกี้แบบไม่รู้ตัวไม่ได้สตินะคะก็ฆ่าตัวบอสไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตอนนี้มีแต่ชัยชนะเท่านั้นก็ขอให้เป็นปีดีๆที่สุดอีกปีหนึ่งและขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดียิ่งๆกว่าสำหรับน้องลิซ่าแล้วก็สำหรับแฟนเพจ Apinews ด้วยนะคะเดี๋ยวมีอะไรแซ่บๆมาเล่าอีกแน่นอนกดซับไว้นะคะทุกคนไม่งั้นพลาดแน่นอน